ส่วนศึก โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike Championship ครับรายการนี้ในรุ่น Superbike หนึ่งพัน ซีซี ฐิติพงศ์วโรกรครับจากคาวาซากิแซงในโค้งสุดท้ายครับก็ทำให้คว้าแชมป์ในวันนี้ครับ การแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์ประเทศไทยในรายการ โอ อาร์ บี อาร์ ไอ ซี Superbike Championship สองพันยี่สิบเอ็ด สนามสุดท้ายใน race แรก ที่สนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ครับไฮไลท์รุ่นใหญ่อย่างซูเปอร์ไบค์ หนึ่งพัน ซีซี ฐิติพงศ์วโรกรจากฝูงจากคาวาซากิไทยแลนด์เรซิ่งทีมที่เริ่มจาก grid ที่สามมาพลิกคว้าชัยชนะได้ในโค้งสุดท้ายครับกับเวลา สิบเก้า นาที สิบสองจุดหกเจ็ดหนึ่ง วินาทีก็เฉือนเอาชนะอนุภาพซามูลผู้นำตลอดทั้ง race จาก Yamaha Thailand Racing Team เพียง ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสอง วินาทีเท่านั้น ขณะที่ teammate อย่างอภิวัฒน์วงศ์ธนานนท์ครับรถมีปัญหาก็แต่เอาตัวรอดได้นะเข้ามาในอันดับที่สามก็ยังมีการลุ้นแชมป์อยู่นะครับในรุ่นซูเปอร์ไบค์ หนึ่งพัน ซีซี ต้องไปวัดกัน race สุดท้ายแข่งขันในวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ถ่ายทอดสดผ่านทาง True Sport ห้า ช่อง หกแปดสี่ เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาโดยฐิติพงศ์ครับมี แปดสิบแปด คะแนนเหนืออันดับที่สองอย่างอนุภาพ สิบเอ็ด คะแนนส่วนอภิวัฒน์ครับอยู่อันดับที่สามตามหลัง สิบสอง คะแนน